โรงเรียนหัวคูประชาอุทิศยินดีต้อนรับ นางวชิรนุช พรหมพักตร์รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต1 นายวีรพงษ์อุปแก้วประธานกลุ่มเครือข่ายดอนจาน นางสาวฤณชาศิลาจันทร์เลขานุการกลุ่มเครือข่ายดอนจาน นายภูมิบดินทร์หัตถนิรันดร์ศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากาฬสินธุ์เขต1โรงเรียนหัวคูประชาอุทิศยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศติดตามการเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ครั้งที่ 2 ด้วยความยินดียิ่ง
โรงเรียนหัวคูประชาอุทิศ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต1 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 13 บ้านโนนทัน ตำบลดงพยุง อำเภอดอนจาน จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 8 ชั้นเรียน มีจำนวนนักเรียนในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ทั้งสิ้นจำนวน 79 คน มีบุคลากรทั้งสิ้น 9 คน นำโดย นายวัลลภ โควินทสุด ผู้อำนวยการโรงเรียนหัวคูประชาอุทิศ ประเด็นที่ 1 การเสริมสร้างทักษะอาชีพและการมีรายได้ระหว่างเรียน ตามนโยบายระยะเร่งด่วน Quick Win ประจำปีงบประมาณ 2567 ด้านลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง โรงเรียนหัวคูประชาอุทิศได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาและหลักสูตรท้องถิ่น กำหนดโครงการกิจกรรมการเรียนรู้สู่อาชีพ เพื่อพัฒนา ส่งเสริม และสนับสนุนให้ผู้เรียนเกิดความรู้ และสามารถพัฒนาทักษะเพื่อนำไปใช้ประกอบอาชีพในชีวิตประจำวันได้จริง เช่น การดำเนินโครงการ ค่ายสืบสานตำนานวัฒนธรรมไทยกาฬสินธุ์ โครงการส่งเสริมการเรียนรู้หัวคูอินดี้วิถีพอเพียง กิจกรรมการเรียนรู้เรื่องกล้วยๆของเด็กหัวคู กิจกรรมการเรียนรู้ต้นอ่อนสอนอ่าน กิจกรรมการเรียนรู้ 1 ห้องเรียน 1 ผลิตภัณฑ์ กิจกรรมการเรียนรู้ 1 ห้องเรียน 1 นวัตกรรม เป็นต้น ประเด็นที่ 2 หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน รายวิชาเพิ่มเติม การป้องกันการทุจริตปีงบประมาณ 2567 การสร้างและนำนวัตกรรมการใช้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา Anti-Corruption Education ไปใช้ สถานศึกษาได้มีการวิเคราะห์หลักสูตรต้านทุจริต ปีพุทธศักราช 2561 และปีพุทธศักราช 2564 จากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือสำนักงานปปช มาบรรจุลงในหลักสูตรสถานศึกษา และจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ในทุกระดับชั้น กำหนดกิจกรรมที่ส่งเสริมหลักสูตร ดำเนินการตามนโยบายของสถานศึกษา ตัวอย่างกิจกรรมส่งเสริมหลักสูตร การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ Waste Zero โรงเรียนเราขยะเป็นศูนย์ กิจกรรมมารยาทงามยิ้มง่ายไหว้สวย กิจกรรมการเลือกตั้งสภานักเรียน กิจกรรมการเตรียมความพร้อมก่อนเข้าเรียนตามแนวคิดจิตศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต โครงการหัวคูอินดี้วิถีพอเพียง กิจกรรมปลูกพืชผักสวนครัวและพืชท้องถิ่นเป็นต้น นอกจากนี้ยังมีแนวทางการปฏิบัติของโรงเรียนเพื่อให้ผู้เรียนได้ปฏิบัติตาม ให้สอดคล้องกับอัตลักษณ์ของโรงเรียน รักความสะอาด มารยาทดี มีจิตอาสา เช่น การแต่งกายถูกต้องตามระเบียบของสถานศึกษา การร่วมกิจกรรมหน้าเสาธงอย่างมีระเบียบ ช่วยกันรักษาทรัพย์สินของโรงเรียน ไม่ลักขโมยทรัพย์สินของผู้อื่น การช่วยกันประหยัดน้ำและไฟฟ้าของโรงเรียน เพื่อสร้างวัฒนธรรมต่อต้านการทุจริต และปลูกฝังความพอเพียง มีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต ตามปรัชญาของโรงเรียนที่ว่า วิชชาจรณสัมปันโน ความรู้คู่ความดี การบริหารจัดการหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา สถานศึกษาได้มีการจัดประชุมครูและบุคลากร เพื่อสร้างการรับรู้และความตระหนักในการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน จัดการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อขอความเห็นชอบเกี่ยวกับการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ ประชาสัมพันธ์แนวทางการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ ให้ผู้ปกครองและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทราบ ผ่านช่องทางต่างๆ จัดทำคำสั่งมอบหมายให้ครูนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ ในการจัดการเรียนรู้แต่ละระดับชั้น แต่งตั้งผู้นิเทศภายในโรงเรียนทำหน้าที่นิเทศการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ จัดทำรายงานผลการขับเคลื่อนหลักสูตรสถานศึกษา ประเด็นที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการศึกษาปฐมวัย ปีการศึกษา 2567 สถานศึกษาจัดทำหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย และการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการกำหนดโครงการส่งเสริม พัฒนาคุณภาพการศึกษาปฐมวัย ลงในแผนปฏิบัติการสถานศึกษาได้แก่ โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย โครงการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ปฐมวัย โครงการการส่งเสริมศักยภาพเด็กปฐมวัย เมื่อเสร็จสิ้นการดำเนินการตามโครงการ มีการรายงานผลการดำเนินงานตามโครงการเป็นปัจจุบัน ครูผู้สอนมีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ตามแนวคิดเชิงรุก Active Learning มีการสร้างและผลิตสื่อการเรียนรู้ที่เหมาะสม การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ส่งผลให้นักเรียนมีพัฒนาการที่สมวัย โรงเรียนหัวคูประชาอุทิศ เป็นโรงเรียนในโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทย รุ่นที่ 3 อายุตราพระราชทานรอบที่ 3 อยู่ระหว่างปีการศึกษา 2563 ถึง 2567 ประเด็นที่ 4 สถานศึกษามีหลักสูตรสถานศึกษาที่ยืดหยุ่นตอบสนองต่อความถนัดและความสนใจของผู้เรียน โรงเรียนหัวคูประชาอุทิศได้มีการจัดทำหลักสูตรท้องถิ่นที่สอดคล้องและส่งเสริมความถนัด ความสนใจของผู้เรียน รวมถึงบริบทที่เป็นจุดเด่นของชุมชน เน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง เพื่อสร้างองค์ความรู้และพัฒนาทักษะที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิต มีการรวบรวมและร่วมมือกับปราชญ์ชาวบ้านในสาขาต่างๆ มาเป็นผู้ให้ความรู้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบบูรณาการ นำไปสู่ทักษะการสร้างอาชีพให้แก่ผู้เรียนได้จริง ประเด็นที่ 5 การจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย สถานศึกษามีบุคลากรสาขาวิชาสังคมศึกษาจำนวน1คน ทำหน้าที่จัดการเรียนรู้ในรายวิชาประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย ครูผู้สอนจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ ให้สัมพันธ์กับผลการเรียนรู้ในแต่ละชั้นปี ตามจุดเน้นที่ต้องการพัฒนาผู้เรียนของรายวิชา และเน้นการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 3R 8C โรงเรียนมีการจัดทำสื่อการเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตยอย่างพอเพียง ประเด็นที่ 6 การเรียนการสอนภาษาอังกฤษ ตามกรอบมาตรฐานความสามารถทางภาษาอังกฤษที่เป็นสากล CEFR ปีการศึกษา 2567 ด้านหลักสูตร สถานศึกษากำหนดนโยบายการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ ตามกรอบมาตรฐานความสามารถทางภาษาอังกฤษที่เป็นสากล มีแผนการจัดการเรียนรู้ และการนิเทศภายในอย่างเป็นระบบ สถานศึกษา ศึกษา วิเคราะห์ คู่มือการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษแนวใหม่ ตามกรอบมาตรฐานความสามารถทางภาษาอังกฤษที่เป็นสากล ระดับชั้นประถมศึกษา ของสถาบันภาษาอังกฤษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดทำแผนการสอนในรูปแบบ Active Learning เพื่อให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนมากที่สุด จำนวนผู้บริหาร ครู หรือบุคลากร โรงเรียนหัวคูประชาอุทิศ ที่เข้ารับการทดสอบภาษาอังกฤษ ตามกรอบมาตรฐานความสามารถทางภาษาอังกฤษที่เป็นสากล CEFR ผู้บริหารจำนวน 1 คน ระดับที่เข้ารับการทดสอบ A1 ถึง A2 ครูจำนวน 5 คน ระดับที่เข้ารับการทดสอบ A1 ถึง A2 บุคลากรจำนวน 2 คน ระดับที่เข้ารับการทดสอบ A1 ถึง A2 รวมจำนวนทั้งสิ้น 8 คน ประเด็นที่ 7 การส่งเสริมพหุปัญญาของผู้เรียน สถานศึกษาดำเนินการคัดกรองผู้เรียนเพื่อพัฒนาพหุปัญญารายบุคคล โดยใช้การคัดกรองผ่านระบบสำรวจแววความสามารถพิเศษ ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ ดังนี้ สถานศึกษาในสังกัดสำนักงานการศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1 ดำเนินการเข้าระบบสำรวจแววความสามารถพิเศษ ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ ประจำปีการศึกษา 2567 สามารถนำเข้าข้อมูลนักเรียนจากระบบ DMC และดำเนินการคัดกรองนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนทั้งสิ้น 44 คน ประเด็นที่ 8 ติดตามการขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้ในการส่งเสริมสมรรถนะและความฉลาดรู้ของผู้เรียน ตามแนวทางการประเมินระดับนานาชาติ PISA หรือ PISA สถานศึกษาได้ดำเนินการดังขั้นตอนต่อไปนี้ ผู้บริหารและคณะครูร่วมประชุมวางแผนการขับเคลื่อน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในการส่งเสริมสมรรถนะและความฉลาดรู้ของผู้เรียน ตามแนวทางการประเมินระดับนานาชาติ ครูผู้สอนศึกษาแบบฝึกการอ่านรู้เรื่อง และสื่อสารได้ตามแนวการประเมินผลนานาชาติ ออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นำแบบฝึกอ่านรู้เรื่อง และสื่อสารได้ และข้อสอบ โดยเน้นส่งเสริมทักษะการคิด วิเคราะห์ ตีความ ประเมิน แก้ปัญหา แสดงความคิดเห็น ให้เหตุผล นำมาใช้กับนักเรียน ประเด็นที่ 9 แบบนิเทศติดตามการนำผลการทดสอบ O-NET NT และ RT ไปใช้พัฒนาคุณภาพการศึกษา รูปแบบกระบวนการในการนำผลการทดสอบ O-NET NT และ RT ไปใช้พัฒนาคุณภาพการศึกษา ปีการศึกษา 2567 สถานศึกษารวบรวมและศึกษาสารสนเทศที่ได้จากการประเมินคุณภาพ วิเคราะห์หาสาเหตุของปัญหาสาระการเรียนรู้ที่ต้องปรับปรุงเร่งด่วน 3 ปีย้อนหลัง วิเคราะห์ผลการทดสอบ RT NT และ O-NET เพื่อค้นหาจุดที่บรรลุเป้าหมาย และจุดที่ต้องปรับปรุงและพัฒนา โดยมีโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเป็นแนวทางในการพัฒนาตามรูปแบบ Backward Design นำผล RT NT O-NET ไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยใช้หลักการ PDCA ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ประเด็นที่ 10 การประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ครูประจำชั้น และครูประจำวิชาร่วมกันพัฒนาและประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียนทุกคน ทุกประการ โดยดำเนินงานดังนี้ ครูประจำชั้นและครูประจำวิชา ซึ่งรับผิดชอบการสอนมากกว่า 1 ชั้น หรือ 1 กลุ่มสาระ ใช้การบูรณาการทุกกลุ่มสาระ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์เข้าด้วยกัน ร่วมกันพัฒนาและประเมินโดยอาจใช้การสังเกตพฤติกรรมตามสภาพจริง เปิดโอกาสให้ชุมชนได้แก่ พ่อแม่ ผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน ปราชญ์ชาวบ้าน ร่วมประเมินด้วย ทั้งนี้กรณีที่มีนักเรียนบางคนไม่ผ่านการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ข้อใด ครูร่วมกับชุมชนดำเนินการพัฒนาจนกระทั่งทั้งสองฝ่าย มีความเห็นตรงกันว่า นักเรียนมีคุณสมบัติตามเกณฑ์แล้ว จึงให้ผ่านการประเมิน ครูประจำชั้นและครูประจำวิชาร่วมกันสรุปการประเมิน และนำเสนอต่อผู้บริหารสถานศึกษา เพื่ออนุมัติต่อไป เครื่องมือวัดและประเมินผล ใช้แบบสังเกต แบบสัมภาษณ์ และแบบบันทึกพฤติกรรม โรงเรียนหัวคูประชาอุทิศ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการและแขกผู้มาเยือนทุกท่าน